10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเจี๊ยบอีกแล้วนะคะ ในช่องครูเจี๊ยบชวนรู้สำหรับคุณครูเจี๊ยบชวนรู้ในคลิปนี้นะคะ จะมาชวนเด็กๆเรียนรู้ในเนื้อหาของบ้านเรือนเคียงกัน จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เพื่อนบ้านของเรานั่นเองนะคะ ส่วนเนื้อหาจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เรามาเริ่มเรียนรู้ในเรื่องของชื่อเพื่อนบ้านกันก่อนนะคะ ชื่อของเพื่อนบ้าน ยกตัวอย่างเช่น เด็กๆมีเพื่อนอยู่ใกล้บ้าน เราก็ควรจะซักถามถึงชื่อของเพื่อนบ้าน แล้วก็อย่าลืมบอกชื่อของเราให้เพื่อนบ้านได้รู้จักด้วยนะคะ เพื่อเป็นการทำความรู้จักและแลกเปลี่ยนชื่อของกันและกัน เวลาเรียกชื่อเพื่อนบ้าน เราจะได้เรียกอย่างถูกต้องยังไงล่ะคะ แล้วถ้าเด็กๆมีเพื่อนบ้าน เด็กๆก็จะมีเพื่อนเล่น ทำให้ชีวิตของเรามีความสุข ทำให้เกิดความเชื่อถือและไว้วางใจซึ่งกันและกันยังไงล่ะคะ แต่เมื่อเรามีเพื่อนบ้านแล้ว เราก็ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อกัน เมื่อไปบ้านเพื่อนบ้าน ไม่ควรหยิบสิ่งของของเพื่อนบ้านมาเป็นของของตนเอง และเมื่อเราไปเล่นกับเพื่อนบ้าน ควรเป็นผู้มีมารยาท เมื่อเราเล่นของเล่นเสร็จแล้ว ต้องช่วยกันเก็บของเล่นให้เรียบร้อยด้วยนะคะ และในขณะที่เล่นที่บ้านเพื่อน ก็ไม่ควรส่งเสียงดัง รบกวนเพื่อนบ้านจนเกินไปนะคะ จึงจะถือว่าเป็นผู้มีมารยาทที่ดีค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ชื่อของเพื่อนบ้าน และการปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูเจี๊ยบก็มีนิทานสนุกๆเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนบ้านมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูนิทานกันเลยค่ะ
เรื่องหัวผักกาดยักษ์ ในวันที่อากาศเย็นสบาย คุณตานำเมล็ดหัวผักกาดไปปลูก และดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี วันเวลาผ่านไป หัวผักกาดก็ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น และใหญ่ขึ้น คุณยายบอกว่าอยากจะทำขนมพายหัวผักกาด คุณตาจึงตั้งใจนำหัวผักกาดไปให้คุณยาย ฮึบฮึบอ้าวฮึบ คุณตาดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ขึ้น คุณตาจึงขอให้คุณยายมาช่วยดึงหัวผักกาด ฮึบฮึบอ้าวฮึบ ไม่ว่าคุณตากับคุณยายจะช่วยกันดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ขึ้น คุณตากับคุณยายจึงขอให้หลานมาช่วย ฮึบฮึบฮึบอ้าวฮึบ ไม่ว่าคุณตา คุณยาย และหลานจะช่วยกันดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ขึ้น คุณตา คุณยาย และหลานจึงขอให้เพื่อนบ้านมาช่วย ฮึบฮึบอ้าวฮึบ ไม่ว่าพวกเขาจะช่วยกันดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ขึ้น คุณตาคุณยาย หลานและเพื่อนบ้านจึงขอให้คนทั้งหมู่บ้านมาช่วย ฮึบฮึบอ้าวฮึบ พึบ ในที่สุดก็ดึงขึ้นมาได้ โอ้โห หัวผักกาดหัวนี้มีขนาดใหญ่มากจริงๆ คุณตากับคุณยายขอบคุณทุกๆคนที่มาช่วย แล้วคุณยายก็ทำขนมพายหัวผักกาดแสนอร่อยให้ทุกคนได้กินกัน สำหรับนิทานเรื่องหัวผักกาดยักษ์ มีจุดประสงค์ที่จะสอนให้เด็กรู้รักสามัคคี ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการอยู่ร่วมกันในสังคม ความสามัคคีคือความพร้อมเพรียงกัน ไม่แข่งแย่งกัน รวมใจกันทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จตามต้องการ เด็กๆจะเรียนรู้จากนิทานว่า ความสามัคคีนั้นก่อให้เกิดพลัง
สนุกใช่ไหมคะเด็กๆ จากเนื้อหาในนิทานจะเห็นได้ว่าเพื่อนบ้านทุกคนจะมีความรักความสามัคคีต่อกัน คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข แล้วเด็กๆล่ะคะ มีใครที่เป็นเพื่อนบ้านบ้างเอ่ย และอย่าลืมเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันด้วยนะคะสำหรับครูเจี๊ยบชวนรู้ในเรื่องของบ้านเรือนเคียงกัน ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครูเจี๊ยบจะไปชวนเรียนรู้ในเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามได้ตอนต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมเป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ